ครับผม แล้วก็ พี่น้องบ้านนาเต่านะครับ จะส่งนางรำมาประกวดด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ส่งเข้าประกวด ตอนนี้ท่าน อบต.ทองศูนย์แดงพวงนะครับกำลังนำนางรำนะครับ ของบ้านนาเต่าเดินทางมานะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องบ้านโพนทอง บ้านโพนทองสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ เชิญทางนี้เลยครับ ลงทะเบียนนะครับ ขอทราบหน่อย อยากได้หางเลขนะ 2,620 บาทนะครับ 2002 ครับ
รับหน่อยป้า
ไม่เคยถามจักบ้านหรอกถามบ้านเดียวนี่ละเพราะว่าเลขมันออกตัวเดียว
ป้ามาแล้วค่ะ ป้ามาแล้วนะคะ ป้าจะรำด้วยนะคะ
เลขออกตัวเดียว
เนี่ยรำตรงนี้ป้า เนี่ยตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณนายครับ
ให้ป้าอยู่ข้างหน้านี่ ข้างหน้านี่ค่ะ มา ข้างหน้าเลยป้า ตรงกลางนี่ป้าตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงกลาง
ก็จบ ลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จะต่อเพลงที่สองหรือเปล่า
ตรงกลางเลยค่ะป้า
ใช่นะครับป้าแตนนะครับให้เกียรตินะครับป้าแตนจะมารำด้วยเพราะว่ารำด้วยกันมานานนะครับ
สีเข้ากับสีจารำเลย
เพิ่นเป็นผู้สอนทาให้หมู่เด้ป้าแตนนี่บ่แม่นธรรมดาเด้
ไม่ได้นัดกันไม่ได้นัดกัน
ผู้ใดบ่เคยเห็นป้าแตนมาเบิ่งเด้อพี่น้องเป็นหน้าตาจังซี่ล่ะผู้งาม สูงยาวเข้าดีนะครับป้าแตน อดีตนะครับเป็นนักมวยไทยนะครับ เอาเซี่ยวเล่นนะครับพี่น้องให้หัวซื่นหัวบาน
เครื่องด้วยร้อนด้วย
ทำไมไม่เอาใส่ในนี้นี่
ว้าวป้าใส่ชุดสีฟ้าสวยจ้ะ
เอามือที่ไหน ไม่ต้องพูดสักคำได้ไหมพูดไม่หยุดเลยยายสมอน
ป้าใส่ชุดสีฟ้าเข้ากับชุดนางรำเลย
พี่น้องบ้านพลทองครับ
ไม่ได้นัดกันมานะครับ
ไม่ติด
เขาบอกว่าไม่ติดไม่ติด
นิดเขาซ้อมแล้วนิดเขาซ้อมแล้วไม่ติด
เช็ค
นิดเขาซ้อมมา5 คืนแล้ว
เชิญมาฟังทั้งที่ น้องพี่ทั้งหลาย ว่าเสียงเป็นก่อน เรื่องราว หันมาดูทางที่ อีสานเฮาเนามอน บ่ว่าลำและฟ้อน
เบื้องโลดพี่น้อง
สะอ่อนโอ้
เพิ่นเฮ็ดได้หมด
แผ่นดิ
ป้าแตนหัน
น
เขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำ
ผู้ไทยเฮาบ่สิ้น ฮีตเก่า
โอ้ยน้อง
ลำ
มันช่วยพี่น้อง
บ่ให้เสียเพพัง
ป้าสวยค่ะโอ้สวยป้า
ต่อเติ มเสริมไว้
โอ้สวยสวย
โอ้ป้าสวนผักของเรานะฮะลงสนามปุ๊บ ทำตามได้ปั๊บเลยนะฮะ
โอ้ ขนาดไม่ได้ซ้อมนะยังรำเป็นเลยอะ
ผมว่าถ้าป้าแตนถอดรองเท้าออกสีงามกว่านี้เลยผมว่า เออสีแค่เจอที่เขาได้เลย กำลังอยู่ให้ป้าแตนถอดรองเท้า
กดหัวใจมารัวๆให้ป้าด้วยครับผม
ตอนนี้สีลาวาเธออุปมาใส่เรื่องเมืองบ้านพี่สาว ขอจากบ้านไปต่อความลงจากสีดำมาจากสู่ฟังวันนี้ มีหลายลำวัฒนธรรมลือซา ลือซาสืบกันมาแต่เขาคนเฒ่าแต่หลัง ไผอยู่ยังก็มีแต่ความสุขทุกบ่มีมาพานปฏิบัตินางฟ้า ปูปลากุ้งหอยหน้าเรียบฟัง เรียบฟังคนนั้นมาจับจ้องคนได้เห็นตา ลมพัดฟ้าตะเวนอ่อนสีแสงแรงอ่อนเสียงผู้สาว ของดี มาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้ให้เฮาได้อยู่กิน บ่ได้สิ้นทุกอย่างพอมีแต่แม่นยีดาเดิม ต่อเติมเสริมสร้าง วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น วัฒน